ไม่เคยจะเกิดที่ดีๆกับเขาเลยนะ เกิดที่แบบบนต้นไม้อะไรเงี้ย มันน่าน้อยใจเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แล้วต้นใหญ่ซะด้วยคุณจะตัดยังไงเนี่ย <coughs> ทำงี้กัน เราจะได้ ขุดไวๆเดี๋ยวเอาอันนี้ออกกัน <coughs> ปุ้ง อ้าว โอ้ แม่งเอ๋ ขวานไม้เราแม่งไม่พอวะ แป๊บเดียวพังแล้วไอ้เหี้ย <coughs> อื้อหือเกือบตาย เปิดซีรีส์มีทุยเปิดมาก็จะตายแล้วนะครับ
A few moments later.
แต่เราไม่มีไฟใช้อะสิ อู้หมู่บ้าน ไม่รู้ดูหมู่บ้านนี้อาจจะแบบ สมบูรณ์ด้วยนะ นอนก่อนเลยนะ ตอนนี้ยังไม่อยากซ่า ยังไม่อยากซ่าโซดาสิง โอเค โอเค เราเรียนรู้จากประสบการณ์แล้วสิ่งแรกที่เราต้องทำ มันเป็นอะไร <laughs> สิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับ ก็คือ แลกของ เก็บ เอเมอรัลด์ เยอะๆ แล้วก็ไปทำชุดเพชร ประมาณนั้น เราก็ทำแพลตฟอร์มไว้ตรงนี้ อันนี้มันยังอาจจะเล็กไป ทำเพิ่ม ให้มันใหญ่กว่าเดิม โอเค สวยสดงดงาม ต่อขึ้นไปบล็อกนึง เพื่อความสบายใจ <coughs> เดี๋ยวพอมืดนะ ชาวบ้านก็จะเข้ามาในนี้นะ มา หมาเข้าไปอยู่ในนั้นด้วย <laughs> โอเค แล้วก็หาบล็อกอาชีพ แต่ละหอ แต่ละหอ แล้วก็เก็บออกมา หอนี้ไม่มี เดี๋ยวเราจะเป็นคนมอบอาชีพให้ชาวบ้านเหล่านั้นเองนะครับ ห้องนี้ไว้มันอย่างเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้ อันนี้ก็ใช่ ทำไมไม่แลกไอ้นี่วะ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ทำไมไม่แลกสติ๊กวะ เนาะแล้วไม่มีใครไปทำงานเลย เอ๊ะเห็นบล็อกอาชีพไหมเนี่ย เอาเนี่ย มาแล้ว ก็เอา emerald มาแลก สวยงาม แล้วเดี๋ยวเรา แลกให้มันปลดล็อกเกาะเพชรแล้วนะ โอเคไปตัดไม้ให้กัน โอเค โอเค มีใครมาทำงานเพิ่มอีกไหมเนี่ย เออ มีไอเนี่ยไหมอะไรวะ กระดูกเนี่ยทีมหมาให้มันออกมาหน่อย ไม่มีอีก เคตันโอเคเคตันกับทาร่าสองคน ที่รับแลกสติ๊ก โอเค โอ้ นี่ ตอนนี้เราก็จะรวย รวยรวยรวยแล้วก็รวยนะฮะ เคตัน เคตันแรกเสร็จแล้วนี่หว่านี่ใครวะเนี่ย เคลลี่มาเคลลี่เอาเปลหน่อย อ่า โอเค เอ่อ เลเวนในรอก่อน มา ได้มาอีกอัน อย่า ผมจะทำจุดกรอกก่อนเลยนะ โล่เนี่ยต้องใช้เยอะแลกมาให้หมดเลย อัพเวลอัพเวล โล่โคตรเยอะ <laughs> นะ เอาเหล็กไปแลกนะเอาเหล็กไปแลก เอ้ใครรับแลกเหล็กนี่ ไม่ใช่คนนี้ อยู่ไหนวะ เจสันเจสันรับแลกเหล็ก เอ้ นายโอเค เขากรอบเพชรแบบ protection ดีๆนะฮะ เลเวลเราก่อน โอ้ protection 2 โอเคอยู่ projectile โอเค ทีนี้เราก็มีเหล็กไม่อั้นนะ นี่มาอีกแล้ว7อันเนี่ย ขาไหม ไม่มี โอเค เดี๋ยวดีคืนดี เดี๋ยวเอาซอมบี้มาบุกนะฮะ แล้วกูเล็บจะเกิดรัวๆตรงนี้แล้วกัน ไหน ใครทำงาน แจ็ค โอ้ แจ็คไม่รับเลยเลย รอยัลตี้ไม่เอา อะไรแจ็คสัน อ๋อ ขอบคุณ แจ็คสันปลดล็อกขวาแล้ว ไหนใครทำ อุ้ย อะไร อะไร เฮ้ย ไอ้เหี้ย เดี๋ยว ใจเย็น ฮัลโหล กาตีกู What the fuck แม่งตามมาด้วย ชิบหาย โอ้ the fuck อะไรวะ แล้วแม่งตีโคตรแรง เกือบตาย เหี้ย เผื่อไปตีใครวะเมื่อกี้ เชี่ยกาดตีกู กาดมาตีผม อะไรวะ ตีไหม เอ้ย เอ้า ก็ไม่นี่ก็ไปตีแล้วเนี่ย อะไรวะ ไอ้แค่ตกใจหมด อะไร อะไร เออ คำน้อย บอสเบอร์เกอร์ เออ mending ไม่ได้ใช้ ไม่ต้องการ เอ้ยขอ fortune ก่อนไม่ได้เหรอ นี่ไง fortune 3สุดยอด ใช้เท่าไหร่เนี่ย38มีเท่าไหร่เองวะ หมดตูดนะ38มีแค่9เม็ด สุดยอดเลย โอเค ทำขวานเยอะๆแล้วเดี๋ยวไป ตัดไม้เอามาขาย มีอันนี้อีกเป็น23ก็ไม่เยอะนะ ไม่เยอะไม่เยอะ ไหนเอาสติ๊กไหมฮัลโหล โอเค เออ มาเคลลี่ เดี๋ยวใจเย็นนายยังไม่หมด เดี๋ยวเยอะ เคลลี่มานี่ก่อน มาแลกของก่อน หมด เออ เยี่ยม ไอ้นี่อยู่ไหนวะ อยู่นั่นอยู่นั่น ไม่ใช่เลเวนดิ ชื่ออะไรวะ ไม่ใช่เคลลี่อันนี้เจสัน แต่ขวานแพงเลยเหรอ แรกให้มันอะไรวะ ให้เวลมันอัพอะนะเดี๋ยวไปลองดูเหล็กกันว่าได้เท่าไหร่หรอ35โอเค ฝนตกอีก เจสันอยู่ไหนฮัลโหล นี่เจสัน โอเค ไปนายอัพเวล อ๋อ pickaxe 30เรียบร้อยพอดี ได้เวลาลงเหมืองสักทีนะ ชกิเพชรไอ้ชกีนี่วะ แม่งบังเลยโอ้นะ โอเค โลกที่แสนเยอะ <coughs> เดี๋ยวไปเผื่อถาม ใช้มีดนี้ไปก่อนละ นี่มา นี่ เราทำไอ้นี่ได้ละ จำได้ไหมไอ้แร่นี้ที่หาแบบไม่เจออะ ไม่เจอในซีรีส์ที่แล้ว แต่ว่า อะไรวะ นี่ damage +4โคตรโหด ทำสร้อยหน่อยสร้อยมันชื่ออะไรวะ น่าจะอยู่ใน mod นี้ปะไม่อยู่ ไม่อยู่ตาถั่ววะ อ๋อนี่ กินมาชื่อเน็ก นี่บวก luck หนึ่งไอ้บวก speed อันนี้บวก damage เนี่ย H damage อันที่ทำได้กัน บวก luck นะใช้ emerald ทำ มี string ไหม string เทม นี่มีอันเดียวพอดีเลย นี่ นี่ โอเค ส่วนกระเป๋ายังทำไม่ได้ ไม่มีหนังวัว ทอช โอเค เอาประตูไปเลยเผื่อลงใต้น้ำ มีดาบอยู่ ดิสไม่ต้องใช้หรอกมั้ง น่าจะพอแล้วเนาะ โลใช่ เดี๋ยวเราไปนอนก่อน จุดพิกัดไว้86 -98 โอเคนอน ไปได้เวลาลงเหมือง เดี๋ยว รอบที่แล้วนี่ จำได้ว่าใต้นี้มี เดี๋ยวนะเหตุผลที่เอาประตูมา เข้าสู่การทำทางเองอีกรอบหนึ่ง คัช ตอนนี้12โอเค ขุดไป เดี๋ยวก็เจอนะฮะ ที่เก่าวิธีเดิม 4 6นี่ไงเจอเหมืองอะ เดี๋ยว อันนี้ค่อยลงไป ขุดทองอ่ะ นี่ไงไดมอนด์ แป๊บเดียวเจอ เยี่ยม7 เม็ด ขุดรอบๆดูกันเผื่อมีเพิ่มเติม เห็นไม่น่ามีอ่ะ แล้วก็ตันแค่นี้โอ้โห24ก้อนสวยงาม ไม่มีอะไรเลยใช่ไหม โอเค อ๋อนี่เหล็กนี่หว่า เออดี ไปไหน โอเค จริงๆมันมีทริคเล็กๆอยู่นะก็คือปักท็อตไว้แล้วก็ขุดเผื่อเจอแกเวลอย่างนี้นะฮะ ว้าว นี่ขึ้นมาหน้าหมู่บ้านพอดีเยี่ยม เกมเหลี่ยม <laughs> เกมเหลี่ยม เหลี่ยมสมชื่อนะ แล้วทางไหนวะ เปิด shader ให้เครื่องกระตุกเล่น อ้าว โอเคมาละ ไง กลับมาได้อย่างปลอดภัย ทองได้เป็น stack แล้วเลย เรียบร้อย เสร็จสมบูรณ์ ว้าว เยอะเลยนะฮะ อืม อ่ะวันแรก เกิดทำไมล่ะ เต็มตัวอีก เต็มตัว เดี๋ยวกัน อืม เต็มตัวเลยทีเดียว อืม เออ โอเค มันมีเห็ดด้วยเดี๋ยว อ่ะ ทิ้งไป อืม เออตัวไหนมันแลกไม้วะ ทาร่า มีของกำนันมาให้นายเต็มเลย เฮ้ย มาได้ไงวะ ใส่จะออกมาจากเนเธอร์ ใช่ ไปนายเราเปิดประตูให้นายไปสู้เลยเออ เออโคตรเอา เปิดประตูให้สู้กันเลยทีเดียว เอออันนี้อยู่ไหนวะ ไม่ใช่จะปลุกมันเดี๋ยว เอ๊ะเออ เจลลี่เขาขึ้นเอมเมอรัลกันแล้วนาย ต้องขึ้นเอมเมอรัลได้แล้ว เพราะฉะนั้นรับเทรดเยอะๆอ๋อแย่ว่ะ ส่วนนายลุกขึ้นมาขายชุดเกราะให้ฉันอ้าว ใช่นายโทษที นายคนนี้ โอเคขาดอีก4อัน ไปนอน โอ้อีกขาดเอเมอรัลอีก4เม็ดเราก็จะได้ ชุดเกราะเพชรเต็มตัวนะฮะ ซึ่งมันไม่ยากเลยเพราะว่าเราน่าจะมีสต็อกอยู่นะครับ ก็น่าจะมีสต็อกอยู่นะ นี่ ปัง เรียบร้อยชุดเพชรทั้งตัว อย่า โอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย